สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดข้าวปุ้นเด้อค่ะขนมจีน น้ำยาป่า น้ำยาปลานิล แม่ว่าต้องเติมถ่านอีกนะ
น้องอันบ่ได้เอาใส่หลาย
ผักกระห่อนลวกเบิดแล้วโอ๊ยจังแม่นเอามาบ้านจ้ะ เสียงมันจ้ะ แม่ว่า ถ่านมันน้อยไป
เอาใส่อีกติล่ะ
เออ โน้ตบอกต้องไปโบกพูดเปิด แล้วเราก็นั่งรอให้หม้อเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่ปลาลงไป นั่งรอสักครู่ นี่คือองุ่นไข่ปลาค่ะ เปรี้ยวมาก จะได้ตังค์ ใส่เลยค่ะ
เราก็สิมาปรุงนะคะ
ใส่รสดีนิดนึงแต่เพิ่นใส่มาเป็นโหลด
<laughs>
ผงชูรสก็ใส่นิดนึง
อันนี้สูตรคุณแต๋วนะคะ
ไม่พอใส่อีกโลนึง
ใส่อีกกิโลนึง
พอแล้ว
ผงนัวก็ต้องใส่หลายๆมันค่อยนัว
ถ้าผงนัวไม่พอมันก็จะไม่นัว
รอให้ปลาสุกแล้วก็จะมาตำ
ปลาสุกแล้ว
สุกแล้วบ่ แล้วก็จะชิม
นัว
เป็นไง
นัวนัว
มาหั่นค่ะ เราก็สิมา
ปลาแม่เถอะมาอีก หั่นบางๆนะคะ หั่นน้อยๆฝอยๆ
น้องก็หั่นฝอยตลอด น่าจะใส่น้ำ
ที่เซนาวีนี่มันก็เปื่อย
โอ้ยข้างในมันซ้ำบ่ได้ล้างอยู่เดะนี่
หั่นแล้ว
โอ้ มีแต่กระบอกนิดเดียว
ทุกคน
ผัก ที่สิกินกับขนมจีน ก็สิมี อันนี้เขาหยังเกาะ ผักชีลาวเนาะ อันนี้โหระพา อันนี้ถั่ว อันนี้สะระแหน่ อันนี้รวมมิตร กะหล่ำ อันนี้เรา ต้มปลาอยู่ ท่าให้ปลาสุกแล้วก็สิแกะเอาเนื้อมัน
ก็จะเซอะปลาออกมา
เซอะแปลว่า
<laughs>
เซอะแปลว่าอะไร
ซื้อไปวัดตัก
เซอะแปลว่าตักว่าซั้น
เดี๋ยวตะแกรงก่อนนะ
แล้วก็จะ มีขาไก่ด้วยนะคะ ขนมจีนขาไก่ น้ำยาป่า เป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวเราก็จะแกะปลานะคะ ถ้ากะสิมาแกะปลานะคะ ทุกคน แกะปลาตำ อุ้ยหน้าแบบไข่ <laughs> แกะปลาตำด้วยค่ะ แกะใส่
คุณหาเอา
ใส่โคกเลยบ่
ค่ะ บ่ สิตำบักพริกตัดหอมอีกหลายอย่าง
เอามันฆ่าใส่
หล่อมันโพด
อู้ แสงเขา
กลางปลา
ทำไมเราไม่เปิดพัดลมวะ
เจ้าของคือบ่เสียบอะ เสียดายพริกจังเลย
เนื้อหลายอยู่ แกะปลาเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาตำ ตำกับพริก แล้วก็หอมกระเทียม นี่เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาเครื่องที่เราตำลงไป ไม่มีกะทินะคะ เป็นน้ำยาป่า
ต้นหอมไม่มีนะ
เออ ไม่ได้ซื้อต้นหอม นี่ เสร็จแล้ว
ใบมะกรูดมันมีนะ
เราก็จะเอาใบมะกรูดลง ให้มันหอม นี่ ชิมอีกครั้ง
เผ็ดมาก
แซ่บหรอบ่
เผ็ดแห้งค่ำ
คือเผ็ด
ปนุษกินได้บ่ล่ะเนี่ย
บ่ได้แท้นอนวะ เผ็ดมาก
เผ็ดต้องไม่ใส่พริกหลาย
แม่บอกว่าเผ็ดมาก เอาน้ำตาลใส่อีก
น้ำยาปลาเฮาก็เสร็จแล้วเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้แล้วค่ะพบกันตอนกินเลยค่ะ
ให้ดู แซ่บบ่
แซ่บ
กำลังลงมือนะคะ อันมันมีแนวตั้งกล่อง
ผักเน้นๆ
ใส่ใบนี่ด้วยเหรอ ใบอะไร
เขาเอาแม่ไม่กินเหรอ
โอ้โหแล้วก็เคยเห็น
สาระแหน่นะมันแสบอยู่ได
นี่ใบนี้อร่อย ผักชีลาว
แม่น แม่ตอนแนวอันนี้มาเนี่ย แก้วอันนั้นน่ะ ฮัลโหล
ใครละโทรมาฮัลโหล
ฮัลโหลแล้วไม่แต้วอะไร ถ้ายังบ่มีแนวตั้งกล่องเนาะเขาก็เอานี่ตั้งไปก่อน
รู้ว่าเบิ่งอันนี้แน่วิวพะนะ หัวปลา
แล้วก็เว้านี่ แซ่บบ่แม่
แซ่บแซ่บ
เผ็ดมาก
เออ ไม่ต้องใส่พริกผงพริกอะไร
เผ็ดมากค่ะ
เสียดายแต่ข้าวปุ้นนี่แหละค่ะ เส้นใหญ่โพด
ขนมจีนเส้นใหญ่นะคะ เขาบอกว่าไม่อร่อย คันเส้นน้อยมันสิแซ่บ
กินใส่ใบอันนี้เป็นจังไงวะ
แซ่บ
เอาแบบ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะคะ ขอลาไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ